เราอยากให้คุณมองภาพนี้ชัดๆ ผ่านเลนส์แว่นตาครีซอล ครีซอลกันน้ำเกาะ ครีซอลช่วยลดรอยขีดข่วน ครีซอลช่วยลดคราบรอยนิ้วมือ ครีซอลกันฝุ่น ครีซอลตัดแสงสะท้อน และยังมี อี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า ช่วยป้องกันดวงตาจากรังสี ยู วี ทำให้คุณมองได้นานขึ้น เห็นชัด เห็นจริง เลนส์แว่นตาครีซอลเทคโนโลยีจากฝรั่งเศส
ถ้าล้างแล้วยังหมองคล้ำ จะใช้ต่อทำไม ถึงเวลาเปลี่ยนเพื่อผิวกระจ่างใสล้ำลึก ด้วยประสิทธิภาพของ Brightening Serum เข้มข้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่มีวิตามิน บี สาม ในโฟม Pond's White Beauty ช่วยขจัดความหมองคล้ำ ให้ผิวดูกระจ่างใส ครั้งแรกก็รู้สึกแตกต่าง ก้าวแรกสู่ผิวดูสว่างใส โฟม Pond's White Beauty พิเศษเพียง เจ็ดสิบเก้า บาท ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้
ในชีวิตของเราอ่ะมักมีใครสักคนที่ทำให้ชีวิตเราสดใหม่ได้ตลอด
ถ้ามาสาย คิดถึงอะดิ
กับรสชาติความสุขหอมกรุ่นจากเตาแบบฟาร์มเฮาส์ชีวิตสดใหม่ตลอดตลอด
ชีวิตสดใหม่ตลอดตลอด